ไปแล้วดำไปแล้วไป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 
ไปแข่งงานเลย
ไม่ได้ปั่นจักรยานนานแล้วหายป่วยแล้ว พรุ่งนี้ไปเรียนค่ะ
บึ้มบึ้ม
<laughs> เล่นชิงช้าตกชิงช้าดังปุ๊กเลย <laughs> เอฟเฟกต์
บึ้มบึ้มบึ้ม
ดำดำไปไหนหูตั้งไม่มา เหลือดำตัวเดียวหมาองครักษ์พลอย ตานมาอยู่แล้วเนาะ ไอ้หูตั้งมาด้วยเหรอ แต่ก่อนไอ้หูตั้งไม่มาไม่กล้ามาหรอกให้ตานอยู่
ครูตั้งมาด้วยเหรอ
เออปกติหูตั้งไม่เคยมาหรอก พลอยมอไซค์มา
ตั้งเลยนะ
stop stop ให้มอไซค์ไปก่อน ให้ลุงไปก่อน ไป ไปเลย ไป ปั่นจักรยานรอบเย็นค่ะ5 โมงอากาศ แดดร่มลมตก กินข้าวเสร็จเนาะกินข้าวเสร็จแล้วได้อะไรกินวันนี้ก็ได้ เซเว่นครับผมตุ๋นไข่เซเว่น ขี้เกียจทำก็เซเว่นครับ เนาะ โอ้ มามามา แล้วรถมารถมารถมาหลัง รถไปก่อน ให้รถไปก่อนเนาะ โอ้ใบไผ่เยอะจริงๆใส่ไปใส่ทุเรียนเนาะใบไผ่ ไป อุ้ย อุ้ย ดำตาลไม่อยู่แล้วครับด่านไปแล้ว ไม่ได้มาปั่นนานแล้ว หูตั้งมาแทนหูตั้งก่อนมันไม่กล้ามาหือกับไอ้ตาลไอ้ตาลเป็นเจ้า อันนี้ไอ้ดำกับไอ้นี่มันเข้ากันขากันอยู่ มาเป็นองครักษ์แทน <laughs> ดูที่เขาให้น้ำอะไรน่ะ น้ำเอาหม้อเหรอ
น้ำมะม่วง
เขาตักน้ำมาให้วัว ตัดใส่รถเข็นมาใส่มอเตอร์ไซค์พ่วง รถเข็นมา เห็นไหม
โอ้ย ว่าเราเข็นมาเหรอ
ไป ใช่ไปดูดิ วัวเขาสวยด้วยนะ
ว่าเขาสวยด้วยนะ
เออ5 โมงไม่ลงไม่ลงไม่ลงปั่นจักรยานไปไม่ลงรองเท้าก็ไม่ใส่ ปั่นหนูจะได้เก่งๆ ปั่นไป
มันโตแล้วนี่
เออพลอยโตแล้วนี่ รู้จักว่าตัวเองโต มา ปั่น ปั่นมา ดำ เหลือดำ มากับหมาเหมือนเดิมค่ะ ปั่นจักรยานหลังบ้าน ทุ่งนาแดดส่องครับ แสงแดด ช่วงนี้ก็ช่วงมี มกราคมอยู่ปลายเดือนแล้วจะเข้าปลายเดือนแล้วแป๊บเดียวเนาะ ไปแล้วเนี่ย ซิ่งไปแล้วเนี่ยนี่เขาตักน้ำให้วัว หลังบ้านครับปั่นจักรยานหลังบ้าน <coughs> กับหมาพาเลาะอีก ตาลไม่อยู่แล้วก็ไอ้ดำ ไม่อยากเลี้ยงแล้วเลี้ยงแค่สองตัวนี่แหละไม่เอามันไหนตัวไหนมาเลี้ยงแล้วแหละ พลอยพลอยพลอย <laughs> ลงเลยนะ ตักน้ำให้หมาให้วัวเนาะตักน้ำให้วัวหมดแล้วยัง
ไปตรงนู้น ไปแล้วตรงนี้
ไปแล้วไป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  อากาศเย็นสบายสบาย5 โมงเย็นครับ ที่นี่ที่ไหนสุรินทร์ครับผมสุรินทร์อำเภอขวาวสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ โอ้มีสนามฟุตบอลด้วยนะสนามฟุตบอลส่วนตัวด้วยนะ เขามีสนามฟุตบอลด้วยเด้อ มีต้นไม้ปลูกต้นไม้เนาะไม่ได้ปลูกทุเรียนนะครับปลูกต้นไม้ต้นยางต้น อะไรนะ ต้นมีมูลค่า <laughs> มูลค่าถึงสูง ต้นยางนาเนาะปลูกต้นยางนา แล้วต้นอะไรนะต้นดำๆเรียกต้นอะไรนะจำไม่ได้ ต้นกฤษณาเหรอ กว่าจะได้ขายเนาะ <laughs> กว่าจะได้ขายอ่ะ เป็นรุ่นๆอ่ะ จะอยู่คนปลูกจะได้ดูอยู่ว่ารู้มันปลูกไว้ให้ลูกให้หลานประมาณนั้น
มีสนามฟุตบอลด้วยค่ะ สนามฟุตบอลด้วยค่ะ
มีสนามฟุตบอลด้วยเนาะมีกล้วยด้วยเนาะกล้วยหอม หมาบ้านใครเนี่ย หมาบ้านใคร
มาคนอื่น
หมาคนอื่นไม่ใช่หมาพลอยใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้หมาเห่าจังเลยหมาหอนจังเลย วันนี้วันพระเด้ เอาลงทำไมลูก ลงทำไมอ่ะ
วันอะไรหรอ
หืม
อะไรหรอ
วัว เอาหม้อไงเอาขึ้นไป
ปั่นจักรยาน
ปั่นจะได้เก่งๆไง อึบ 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 โอเค
โอ้ย
ไปเลยค่ะไปสุดนั่นเลยค่อยกลับมา หลังบ้านเย็นอากาศดีไม่ร้อน กินข้าวแล้วค่ะกินข้าวแล้วก็ พาเลาะประมาณนี้ทำกิจกรรมดูตูนไหลก็ไม่ดี ดูโทรทัศน์เนาะมีช่องการ์ตูนอยู่ก็ดูนิดนึง โทรศัพท์ไม่ให้แตะครับไม่ให้ดูโทรศัพท์ไม่ให้ดูเลยแหละ ให้ดูทีวีให้ดูอยู่ทีวี
มอเตอร์ไซค์ มือ
แล้วมอเตอร์ไซค์ไปไหน ลุงไปไหนเนาะ โอ้เขามีกล้วยหอมเนาะบ้านเรามีกล้วยหอม กล้วยหอมมันต้อง
บ้านเราจักรยานด้วยค่ะ
อ้าวจะไปไหน พ่อจะไปไหน ไปดูเอาหม้อที่เขาให้น้ำเอาหม้อไหม ไปดูนี่นู่นนู่นนู่น ลุงจะไปนั่นน่ะไปไหนไม่ใส่รองเท้า
ลุงจะไปแล้วเหรอ
ลุงจะไปแล้วใส่รองเท้าก่อนเอา ใส่รองเท้าไหม
ปั่นจักรยานไป
เออปั่นจักรยานดีกว่าเราจะได้เก่งๆลูก ขึ้นปึ๊บขึ้นปึ๊บโอเค
ปั่นจักรยานเรียบช้า
ไป กลับไปเลยถอยได้ไหมไปทางนู้นได้ไหม กลับยังไปดูดิลุงกลับยัง
ปั่นจักรยานเรียบช้า
โอ้กล้วยเขาหอมกล้วยหอม ปลูกได้งามนะ กล้วยหอมเรามีแต่กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าปลูกง่ายกว่าอีก
ป้าแล้ว
<laughs> กล้วยหอมกว่าจะได้กิน
ป๊า ลากนี้
ฮะ
ช่วยหน่อย
โอ้ให้ป๊าป๊าลากช่วย
มันเป่าไม่ไหว
รอ
มันปั่นไม่ไหว
ปั่นไม่ไหวเดินเอาเดินกลับ เดินกลับได้เหรอ ลุงกลับแล้วน่ะ
คืออะไร
อุ้ยอุ้ยมุดมุดแอนแอนแอน แอนแอนแอนรถมารถมาจอดกันจอดกันให้รถไปก่อน
อะไร
ให้รถลุงไปก่อน
ลุงกับเราดิ
ให้รถลุงไปก่อน ลุงตักน้ำให้วัวไง <laughs> ลุงมีวัวเยอะไง ไป ไป
ปุ้มปุ้
ปูนปูน
ม
ไม่ปั่นเลยเหรอคะ ไม่ปั่นเลยคะ คนเลี้ยงวัวเขาก็ต้องตักน้ำดูแลไงเขาก็ต้องตักน้ำมาให้กินไง แถวนี้มันไม่มีน้ำ ไอ้ดำเนี่ยดำกลับบ้านเรียกดำด้วย
ไอ้ดำ
ดำกลับบ้าน ไม่ไปหรอกไกลไม่ไปหรอกมากลับมา ดำ มาแล้ว เรียกกัน
จะไม่ได้ไม่ได้
ดำมาดำไม่ไป
หนูจะไปแล้วหาดำ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไปหรอกดำมันเก่งแล้วไม่ไปหรอก ไปเว้ยไปทำไม
ไปหาดำ
โอ้ยเอา
ไม่มาไงมันยอมไม่มา ป๊าป๊ามันยอมไม่มาเลย
เออก็รอมันเดี๋ยวมันมาไม่ไปไหนหรอกมันชอบไปไล่วัวเขา มันชอบไปไล่กระใบอ่ะดูดิ
ไล่วัวเขา
ไปกลับบ้าน ปั่นรอบนึงกลับบ้านแล้วไปขึ้นมา ขึ้น หายไอแล้วไปโรงเรียนได้น้ำมูกไม่มีแล้ว ไหว
เต็มไป
ขึ้น
ขึ้นแล้ว
ขึ้นดิ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นยังไงปั่นเองพ่อไม่จูงหรอก พลอยมีพลอยปั่นเองรถจักรยานพลอยพ่อไม่ปั่นให้หรอก
ไม่ปั่น
ขึ้นขึ้น ปึ๊บ
ไม่
เอาแล้ว
บูดบูด